สบายดีทุกคนสบายดีมณีละน้อยนะจะพาทุกคนมาชมทุเรียนลาวทั่วเรียนลาวเนาะบ้านลนะน้อยเอิ้นทั่วเรียนเนาะอันนี้จะเป็นที่ว่าเขาเจ้าแกะออกมาแล้วมันมีแพ็ค1นึ่งแสนกีบ 90, 000, แสนซาวราคาเก้าสิบพันเนาะราคาสองแสนซาวสองแสนสามสิบแสนเจ็ดสิบห้าเนาะแพงหลายถ้าขายเป็นกิโลทางเปลือกก็จะไปประมาณโลหนึ่งเก้าสิบพันโลหนึ่งแปดสิบพันก็ถือประมาณ สองร้อยบาทบ่ประมาณนั้นเนาะสองร้อยหรือสามร้อยบาทแล้วแตเ่เพื่อนว่ามีเกติวะสักมื้อนี้ยละน้อยอยากทุเรียนหลายหลายละน้อยก็เลยว่ามาซื้อทุเรียนไปเบิ่งว่าละน้อยจะซื้อราคาเท่าไดเนาะทุกคนเนาะนเ,นเนื้องามดีเนาะแน่นเหลืองงามอีนนี่จะเปลือกบางเนื้อเนื้อเหลืองเนื้องามเป็นไง ได้ปะเอาอ่ะตนจะเป็นนุ่มแล้วสามสิพอนีอ่อ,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 อถ้าไล่าตามมานันนะมันเด้อมัมนจะสับนี้ สองแสนเจ็ดัน้สองแสนันแล้วมีสั่งเนื้อไล่สองแสห้าเนื้อสองแสนห้าเจ้าลองดูความิแล้วเป็นอยล่าบออันนี้แม่เจ้าอันสั่งก้อนเจ้าจิปุอันเจ้าี่เป็นสองแสนกับเจันเบเราจะสั่งก่อนอันนั้นเราสั่งเย่อเนื้อมันนี่สั่งเนื้อมันนี่เห้าถ้าสองแสนห้าเสียบเปียนคลยก็แลวลองไงดู อ,อยากกินก็แพงแท้แพงแว่าเนาะทีนี้เรขเงินมันขึ้นเลขเนาะห้าแสนปลายแล้วยังเงินดอลลาร์อันเงินดอลลาร์เงินบาทขึ้นแล้วเท่าพ<อ>วกี่ขายโรเลียนี่ถ้าสมุดเรเดียวกันก็ค่อยนีโดย ผู้เขาขายเก้าชิ้แล้วเขาขายแปดชิ้นนี่หรือว่าแปดชิ้ห้าไอ้ร้องบนซิงเขาว่ามันเต็มบอนี่เรื่องจริงพวกขายทีเดี้ยงเดินแล้วเขาไี่ไดขายราคาปกติมันชิ้นเออและการเรียนจากคนละเจ็ดมันโบราณนะหรอกมันกิโลนึงกิโลนึงมันจะตกอยู่สองแสนห้าเออถ้าไล่เป็นนั่นน่ะเป็นเนื้อนี่เจ้าเสียบเปียก่อแต่นี้นี่แต่เพ่อไล่ตามนั่นไ้เจ้าเกือบหอดเนาะเออ อันนี้มันเป็นอยู่สองแสนสอง้าแสนสห้าละวันนี้แนแต่ถ้าจะไล่ตามอันนี้ก็สองแสนกับเจ็ดพันสองแสกับเจ็ดพันว่ะเออนะเราจะเสียสองแสนสองาัสองแสนกับเจ็ดพันแทมให้กูมาได้ปะโอนี่แถมมาได้หรือเขาว่าเขาจะสร้างสองแสนเนาะสองแสนใช่เอาสองแสนสองห้าับสองแสนก็จะสร้างน้ำนักคงเปลือกแล้วเขาไปใส่เขาสร้างตามเนื้อเสียบเสียบเขาเออสองแสนสองแสนก็ได้เลยแหละ ไล่โเสร็ก็มาหครับโฉกเส็ก็าหาบ้านี่ย้เ <c oughs> ด้อเด้อมูลค่าสองแสนกับห้าพันกิบโอ้ยขอบใจขอบใจได้หลายไอคิดรถจักมามื่อี้ นี่คือทุเรียนที่เราซื้อไปเนาะสองแสนห้าพันกีบจะถือประมาณเท่าไรปะห้าร้อยห้าร้อยบาทประมาณนั้นเนะเาะพอได้กินพอหิวมากหิวหลายเกิดเลยอยากกินทุเรียนเนาะอันนี้คือทุเรียนที่เราน้อยไปซื้อมาเนาะยวเราเนาะกินซีมให้เบิ่งเเ้อ กิ๊บแซบขนาดได้เนาะที่ซื้อราคาต้องเป็นพันเนาะเกอบห้าร้อยบาทกิ๊บแซบมาได้ลองสิบบาทนิดๆอ,อันนี้โบเมนกรอบนอบนุ่มในเนาะ มันเป็นแบบนุ่มๆแล้วเสร็จเลยอยากไปลินฝั่งไทยเด้เราไปกินทเรียนให้เมาทเรียนแล้วก็กลับมา <c oughs> อันนี้จะเป็นเทื่อเพื่อที่สองแล้วเราน้อยกินทุเรียนเนาะตอนเราน้อยลูกเสรปนมาไม่ไม่เราน้อยก็ยากยาก เราก็ยากยากล้วก็น้อยน้อยก็คุซื้อมากินเนาะบ๊ายบายขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมเนอบ๊ายบาย